กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีเอฟซี
สบายดีพ่อแม่พ่อแม่พี่น้อง
ทุกท่านที่เข้ามาหับส้มซ่องน้องอาเนยเด้อตอนนี้เฮากะสิ
มากอกมา
ปิดหมากหุ่งพี่น้อง
มากอก สบายดีพี่น้อง
ป้าสร้อยเจ้าสิไปใส่
นี่ก็สิไปเอาบักฮุง สิไปเอาบักฮุง
ป้าอยู่ซ้ำหมากหุ่งนะ
เด้นี่หญ้าหญ้าเนยปลูกไว้นี่
ป้าโธ่
บักฮุงเพิ่น
อันนี้ถามแม่แล้วลูก
ธรรมชาติทั้งนั้นได้นี่
ป้าโทษแนวอยู่แนวกินบ่อึดบ่อยากพี่น้องเอ้ย อือหมากนี่สุกแล้วหมากนี่นั่น
ชอบมากเลยชอบ
คือบ่ปิดบ่
เราไว้สิพิษอยู่ เอามากได้เนยเอามากได้เนยโอ้
<laughs> ป้าพี่น้องเอ้ย นี่เลือกเลือกเอาหมากได้ลูก
เอาเอาปิดเอาปิดเอา ขึ้นมานี่
อืมอยากกินก็มาเลือกปิดเอาอยู่กกพี่น้องเอ้ย
กินเบิดบ่ เอามาง่ายๆบ่
มีแต่หมากใหญ่ๆหมากได้ก็เอาเอาโลด
กินบ่เบิดได้
เอาหมากบ่ต้องใหญ่ไปได้ยังกินบ่เบิดนี่เด้
ยันบ่เฮิม
บ่
<laughs> เลือกเอาเลือกบ่
มาเฮิมกับ
กอกเบิ่งให้มากอก
มาเฮิมกับปาดกินเล่นนะ
พอดีได้ตำสิมากอก
อืม
ชุกแล้วมากอก
มาหุ่ง
เอออันนี้บอกปลากินลิ้นเลยเนาะ
เออเอาโลด
อันนี้พยานมันเละทั้งนั้น อ้าวปิดมาหุงหญ้าเหนื่อยก่อน
โอ้ย
หลักแล้วหลักแล้ว
เฮิมเฮิมนะสลอยนั่นนะ
เพิ่ม
ป้าป้า น้องนี่กำลังย่ำมะหุ่งพี่น้องเอ้ยสิตำมะหุ่งเฮิมป้าโท มากินนำกันได้อพี่น้องเด้อ
หลายๆ
สีมือดีแล้วเนี่ยพี่น้อง
<laughs>
อาน้องอาเนยเนี่ยสีมือดีนี่
เซฟกระทะรั่วบ่แม่นเซฟกระทะเหล็ก <laughs> เซฟกระทะรั่ว
กำลังยำพี่น้องเอ้ย ตำหุ่งเหิมกับแซ่บแล้วเนาะ
อืมอยู่ให้อยู่นะ
แมน
ใส่มะกอกชุกได้นี่เลย
ป้าเถอะ
กอกชุกก็ได้มากหนึ่งหล่นต้น
เออ อยู่ผู้เดียวจะกะตามกินอยู่
อืม บ่มีลูก
เฮาของเฮิงมาทะหนึ่งพี่น้องเอ้ยกะทามเพิ่นเนาะ
อยู่ผู้เดียวกิน
อยู่ไกลกัน
กินบ่แซ่บกินผู้เดียวหาหมู่แหละ
อ๋อ
นี่ก็ท่าอยู่ว่าเพิ่นสิมาเพราะว่าเกียมมาหุงท่าอะไรนี่
มีอยู่ อ๋อ
ได้หมู่กิน
ท่านได้มาพี่เนี่ยบ่อึดแนวกินพี่น้องเอ้ย มีแต่แนวกินคนปลูกเองเนาะปลูกเองเลี้ยงเองปูปลาก็ได้ ธรรมศาสตร์บ้านนอกบ้านนาเฮาอยากกินหยังก็ไปหาเอามากิน
เพิ่นบ่ได้ซื้อ
แม่น อยากกินน้ำไม้ก็แล่นเขาดง <laughs> มาแกง
ยาเหนื่อยเพิ่นดู
อย่าเอาเนยดุพี่น้องเอ้ย
<laughs> เพิ่นดูย้อนบ่มีเงินซื้อ
แฮนอยู่ป่าอยู่ดงเนาะ
ปลูกกินเอง อยู่ป่าอยู่ดอน
มีหยังก็กินไป เพิ่นบ่ได้คอยเขาในเมืองหรอกพี่น้องเอ้ยอยู่แต่หน้าแต่ป่านี่แหละ
เลี้ยงงอเลี้ยงแบะ
เตียงหน้ากับใกล้บ้านอยู่ผู้เดียวนี่มีแต่เตียงเพิ่นผู้เดียวอยู่นั่น แต่สบายได้อยู่ไห่อยู่หน้าเนาะ
อืม เงียบดีบ่
แม่น
วุ่นวาย
พอเนยเฮ็ดหยัง
สบายดีพี่น้อง พอเนยสิย่างปลาพี่น้อง
ปลาทู
นี่พี่น้องปลาตึกขึ้นมานี่พี่น้องเอ้ย
ปลาโตใหญ่
ประมาณ สี่สิบเซนความยาว
อืม วู้
เบลอเลยพี่น้องเอ้ยนี่พอเนยสิย่างปลาพี่น้อง
โตบักใหญ่ไปตาแสบตานัวพี่น้องเอ้ย
นี่พี่น้องมาเบิ่งมาชมนี่ ตัวเบลอเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาโท แสบได้ปลาเนาะจะคือบ่ทางหัวมันใส่ก่อน ตูดยับไปก็ได้ อื
นี่
ม
เบิ่งพี่น้องมาเบิ่ง
สิย่างปลากินกับตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย มีแต่ของแซ่บๆท่านมาหน้าแม่ย่าอาเนยเนี่ยพี่น้อง กำลังสิตำบักหุ่งพี่น้องเอ้ย ยังตำมะกอกบ่น่ะ
ก็มาเกาะ
เออ กำลังเริ่มลงมือพี่น้องแซ่บๆกำลังลงมือพี่น้องเอ้ย
เสร็จ
มาหุ่งเฮิม อืม ยังจะใส่ยังไงนี่ มาหุ่งบ่ กำลังเอามาหุ่งลงพี่น้องเอ้ย โคกเฮาเจ้าสีน้อยไปเนาะ
อยู่หนานั่นนี่แหละ
<laughs> อยู่ไห่อยู่หน้าพี่น้องเอ้ย
เพื่อน
พอเพียง
นะ
อืมหุงเหิมซ้ำ จั่วจั่วตำหุงเหิมพี่น้อง ใส่มะกะทินนำ อืม อืมพี่น้องเอ้ยน้ำลายไหลเลยพี่น้องแม่น้องเอาเนยผู้จับกล้องก็ได้
ตั้งแต่เฮิงหงเลย
หุงเหิมพี่น้องเอ้ย แซ่บๆเอาเทใส่ผ้าโต๊ะเลยเนาะ
ประตูเลิศจัง
แม่น
อยู่ข้างใน
โอ้ไอ้กอบมาแต่ใส่อันน่ะ
จังแซ่บ ไป
สบายดีพี่น้องมากินน้ำกันเด้อมื้อนี้
ปลาตัวบ้างใหญ่ๆ
ปลา
นี่พี่น้องปลา
ถูกปลาพี่น้องเอ้ย
อืมแต่มาหุงเรื่อง
นี่มาเบิ่งปลาโตมักบักใหญ่ย่างสุกเลยพี่น้อง
นี่คนนี้คอยจับปลา
เอาเขาจะเขาก็
ตอบแล้ว
ย่ามาย่ามาย่ามาลูก
ถ่ายรูปกินกินกิน
อ่ะแก้บังดูหั่นนะ
เฮ็ดได้ลูกอย่าอะไร
แซ่บเอาเลยนะ
เกะอะไรนี่
นี่ฮะก็ย่างออกมาจากเตาใหม่ๆสดๆร้อนๆเลย
ไม่ต้องเอาเลยกับ อืม
กิน กินข้าวหุงบ่ไอ้กอบ อืม ข้าวหุง
โอ้ยน้องเนยแกะนี่เหรอได้
ยังแซ่บ
โอ้น้องอาเนย
อืมมันจะเย็นมันจะเย็น
กินกิน
นั่งเฝ้าจานปลาเลยน้องอาเนย
ฮ้อน
เบิ่งลูกเบิ่งแม่เอาหายุด
เบิ่งเบิ่งก็เบิ่งแม่ตั้งให้ก็เอาหน่อย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
น้องอาเนยอยู่ใกล้ปลาเลยพี่น้อง
เอาอย่าพู
เบิ่งแม่เสียนนี่ให้เบิ่ง
ตักให้ลูกได้ไหม
เป็นยังบ่
เอ้ยเนยกินตำหุง
แหนมน้ำปลาร้านก้อย
ตักให้ร้านก็แซ่บ
เนยกินตำหุงเอาลูกปลาเนยนี่อ่ะ
ปลาตัวใหญ่
แหนมน้ำปลาห่อย
นางดีๆลูกนางดีๆ
เอาตักให้แหนมแหนมให้เลย
อาเนยนี่บ่ได้กินก็แทบห้องแทบไห้
ฮะ
เฮ็ด
มันโตใหญ่พี่น้อง
เฮ้ยอย่าได้พวกอ่ะ
เอาบ่วงเนยได้บ่วงเนย
เออตักเอาเองเนาะเดี๋ยวนี้เก่ง
เอาอันนี้เอาบ่
สดลูกสดปลา
เอากินได้ไหม
ในแดดป่า
ใช่ใหญ่เลยบัดนี้
มาเลยมาเด้อ เอา
อยู่อยู่ตุล่าง
น้ำกินเวิด ยังจะน้ำบ่ทันกิน
<laughs> อยู่พุยเนาะ
ยุบยุบ
เด้อเอาเลยเด้อบัดนี้
เดี๋ยวตัก
ยุบเลยแสบๆอืม
เขาบอก
เอาเอาอะไรให้ผู้เฒ่าเลย
น้าโออยู่ในทางอ่ะ
โอ้ยใส่
ฝีมือสุดยอดเลยพี่น้อง
แล้วแล้วทางดำเลยลูกแล้วเท่า
แซ่บบ่
แล้วทางดำแล้วไงมันมีโอนะ
เดี๋ยวตัก
พี่คางนี่คางข้างใดพี่
เอา น้องอาเนย
ลูก
เผาปลาใหญ่พี่น้อง
อื
พูน
มอืม
ก้างได้จ้า
สวยกินทางขาวผมลูก
แต่น้ำแซ่บๆอาหารธรรมชาติแซ่บ
แซ่บบ่เนาะตำบักหุ่ง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
แซ่บยกโป้ให้นะ
ฝีมือ
ตำเองแซ่บเอง
แม่ครัวคนว่าสุดยอดเลย
ตำเองแซ่บเอง
แม่ครัวแซ่บเองแม่ครัว
มาหุงเฮิมพี่น้องเอ้ย
อืม อันนี้ก็ เป็นเมนูที่สองเลย ยกแรกเพิ่นกินไปแล้วแกงหน่อไม้
อายุบนมือบ่
อืม
มันจะกิน
ไม่ได้กินกับกินมัน
กินลาย
นาหญ้าเนยนี่กินอย่างเดียว
แนวกินผลลายเนาะพี่น้องเขากินเอาตีเขามาเฮิงเขามาเถอะหนึ่ง อืม
เพิ่นกินเป็นตาแซ่บใช่พี่น้องเอ้ย ตากล้องเพิ่นก็จนน้ำลายไหลเลย
มามามา
กินอ่างพี่น้องเอาเนยพี่น้อง
อืม
อืม
ป้าถูกขายเลยตำห้อง
อืมฮึ
ตำหุ่งใส่มะกอกแซ่บครับ
อืม
อืม
มีแม่ลูกอ่อนอีก
กินปลาตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย
ทีมงานไม่ต้องอ่อนนะ
ทีมงานแม่ลูกอ่อนพี่น้องเอ้ย อืม
ต่อไปจะได้เป็นอีก
กินลูกกิน
อยู่ทงไห่ทงหน้าคือเก่านั่นแหละตำบักหุ่ง
ปลาเนยกับป้าปลามุกตำหู
ปิงป่าเนาะ
อันนี้คือเถียงหน้าเพิ่น ปิ้งปลาธรรมชาติเนาะ
กินลูกกิน เราจะกินเขา
อาหารบ้านนาคืออันปิ้งปลาตำบักหุ่ง แกงหน่อไม้เพิ่น
สุดยอดพี่น้องเอ้ยแบบนี้นะ
บ่ได้บ่ได้ซื้อ
แซ่บที่สุดแบบนี้นะพี่น้อง
อืมอันนั้นแบบ
หาเอาเองเนาะ
อืม
พอเนยตึกเอารถได้คันมา
อาหารปลอดสารพิษ
สารปลอดสารพิษ
ปลาก็ไม่ได้ซื้อเอาห้องไม่เท่า
<laughs> เอาของหญ้าเนยปลากะ
เลี้ยงเนาะ ปลาตัวใหญ่ระวังก้างเด้อลูก
กล้องต๊อบ
กลางเด้อ
ดีเอาเด้อกาง
อืม
สั่งเขาต้องมีหม้อหม้อเป่าลงเนาะ
ไป
อืม
กลางใหญ่กับเป้าบุหลง
<laughs> นี่หมอเผากางมาเดี๋ยวนี้
มีแต่หม้อ หม้อนั่นแหละ
เด่นนี่
มาปอบวงเลย
อืม
หม้อ
การลุกอันทางว่า
เด้อ หึ
ลุงเบยทางว่า เอาตีนก็ออก
ประมาณนั้นคนอะไรควงออก
อืม
เอา อันยังก็เอาตีนออกก่อน
เอาเฮ้ย
อืม
เวลาคลอดเนาะ
เอากินก่อน
เอาตีนเขี่ยลงรถ
เอาลูกอันนี้
อืม
สิงสวัส
กลางติดคอ
ดิ์ทั้งเพชรทั้งหนวบัดเนี่ย
เมื่อพอเนยเด้อ
น้องอันเนยก็ใส่กัน
อืม
ถ้ามันตากล้องน้ำลายไหลพี่น้อง
ทำหุ่นกระเซ็
ทางนี้บริเวณแล้วตักใส่ตักใส่แล้วนะ
ต้องใช้แซ่บหลายขนาดอืม
แซ่บลาย อ่าเดี๋ยวร้านกับพอร้านบ้าน
อืมแซ่บปะแซ่บปะลูก อ่า ทางก็แซ่บ
เป็นแนวแซ่บๆไปหน่อย
กินแล้วก็ปิ้งปลาม
ตำมะฮุงมันน้องเอาเนยแห้งมากตำมะฮุง
แต่มังหุงเหิมเนาะ
อืม
มันเรื่องเหลืองจ้ะ
อืม
บ่แม่นหัวแครอทแต่บังหุงบังหุงเหิมอันนี้แหละ
อืมเพิ่นก็เห็นตอนเขายำ
อืม
อือหือเอาบวงสดก็เด้อ อือหือ
แซ่บบ่ล่ะ
แซ่บแซ่บ อืม เพิ่งจะได้พ่อ
เฮิงๆจะกินเทื่อหนึ่งเนาะ
ผู้เดียวเราบ่กิน ยันกินบ่เบิด
มากินหลายคน มันหมากใหญ่เด้
ดนๆจังหมาฮะ
มื้อนี้แม่น้องเอาเนยมาเพิ่นละลุยเลยพี่น้องเอ้ยทั้งแกงหน่อไม้ตำมะฮุงปิ้งปลาโตใหญ่เพราะ
เอ้ยกับอายกะห่วยมื้อนี้ ลุยแล้ว
ลงทุนมาประมาณสิบกิโลเลยความไกลนะ
แม่น
บ่ธรรมดามากินอยู่พี่
แซ่บในเขากล่องพอมือนี่กินก็แซ่บ
<laughs>
มันมาคู่มือเขาชีตู้อยู่
ยังไงอยู่นะ
อืม
คันมาคุมื้อ <laughs> ตุ้ยแท้เนาะ
ยังลูก ไปกินน้ำเนยเบ้า กินน้ำเนยนะฮะ
มันได้ไปกินบ่ หึ
ย่างอยู่แล้วยังวะ
สี่นาทีแล้วพอนั้น
ตากล้องน้ำลายไหลเลย
จง
พี่น้องคลิปนี้ก็จะอำลาพาจากพี่น้องไปและเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอเนยเด้อพี่น้องเด้อสบายดี
มาดี